การที่พาพวกเรา ตั้งสัจจะ เพื่อพวกเราจะได้รู้ว่าการตั้งสัจจะที่เป็นไปเพื่อการรื้อสัตว์ขนสัตว์นั้น มันเป็นสัจจะที่ ไม่มีข้อเสียเลยแม้แต่เสี้ยวธุลี สัจจะนี้ไม่ได้ตั้งด้วยความยึดมั่นถือมั่น แต่ตั้งด้วยการให้ ตั้งว่าจะให้ ตราบจนดวงจิตดวงสุดท้ายพ้นวัฏฏะ ทำได้ทุกอย่าง การตั้งสัจจะแบบนี้เป็นมงคลกับโลกสมมุติ เพื่อให้สมมุติทั้งหลายได้สลายไปทั้งหมด แต่หลายคนทิ้งสัจจะ แล้วก็เหยียบย่ำแล้วก็ไม่สนใจสัจจะ ความเห็นแก่ตัวเกิดขึ้นเรียบร้อยเพราะอะไร เพราะเขาไปคิดว่าสัจจะมีตัวตน เมื่อเขาไปคิดว่าสัจจะมีตัวตนเขาไปให้ค่าว่าสัจจะนี้ต้องไม่มี เมื่อเขาไปคิดว่าไม่มี วิภวตัณหาจึงเกิดขึ้น คือการให้ค่าว่ามันไม่มีตัวตน เมื่อให้ค่าว่ามันไม่มีตัวตนโดยไม่รู้ว่ากำลังให้ค่าเขาจึงเห็นแก่ตัวโดยการที่ไม่ทำหน้าที่อะไรแล้ว แล้วก็มาโชว์ความอิสระว่าฉันอิสระแล้ว ฉันสบายแล้วฉันไม่สนใจใครแล้ว นี่หรือ สิ่งที่ โลกสมมุติ เขาเป็นกัน พระอาจารย์เห็นแบบนี้เยอะมากผู้ที่แจ้ง ได้หลักใจแล้วแล้วก็เอาตัวเองรอด พระอาจารย์เห็นมานาน ไม่มีใครมาทำหน้าที่หรือสัตว์ขนสัตว์หรอกไม่น้อย ไม่ค่อยสนใจหรอก หรือแค่นิดหน่อยแล้วต่อไปก็ไม่รื้อแล้วไม่ทำละ ทำทำไมไม่ใช่หน้าที่ฉัน ฉันอิสระก็พอแล้ว พวกเราว่าดีไหม สัจจะประเภทเนี้ย สัจจะประเภทที่ ไม่ทำหน้าที่แล้ว ถึงทำก็ทำไปงั้นแหละไม่ได้สนใจ ก็จะเป็นแบบนี้เยอะมาก ความเห็นแก่ตัวจะมาแทน การตั้งสัจจะว่าจะให้ ให้ทุกดวงจิตไม่ยึดให้หมดเลย ให้ไปเรื่อยๆให้ทุกดวงจิตพ้นจาก รูปจากนาม คำว่าพ้นจากรูปจากนามนั้น หมายความว่าแม้แต่เสียงที่พูดนี้ก็ไม่ ไม่ยึดแล้ว เพราะงั้นคำว่า ตั้งสัจจะ มันก็เป็นเพียงภาษาเช่นกัน ที่ไม่ยึด แต่จิตดวงนี้ตั้งแล้ว ก็ตั้งว่าจะไม่ยึด จิตดวงนี้ตั้งแล้ว ตั้งว่าจะพาทุกดวงจิตพ้นวัฏฏะ ไม่ได้ตั้งด้วยปากแต่มันตั้งออกมาจากธาตุ ที่มันแปรสภาพมีคุณลักษณะที่จะรื้อ พวกเรา ส่วนใหญ่จะมีอุปนิสัยที่เห็นแก่ตัวมาเป็นปกติ จนคุ้นชินกับการเห็นแก่ตัวและทำทุกลู่ทางเพื่อให้เกิดการเห็นแก่ตัว และก็เหยียบย่ำการให้ ที่ จะปิดวัฏฏะหรือพาสรรพสัตว์พ้นวัฏฏะ เป้าหมายเดียว ของปราชญ์ คือ พาทุกดวงจิตพ้นวัฏฏะ ถ้าไม่ตั้งแล้ว สัจธาตุนี้เมื่อไม่ตั้งแล้วจะไม่มีองค์ความรู้เพื่อจะพา ทุกดวงจิตพ้นวัฏฏะเลย หรือ หยุดการทำหน้าที่ณขณะนั้น จริงๆแล้วพระอาจารย์ สามารถอธิบายได้แบบละเอียด ชัดเจนเลยนะ แต่ขั้นที่ ขั้นระดับเนี้ยบางทีพระอาจารย์ก็ พูดไม่ได้ เพราะมนุษย์รับไม่ได้ด้วย เพราะงั้น พระอาจารย์จึงทำได้แค่ ทำให้เห็นเป็นตัวอย่าง ตั้งให้ดูแล้วก็ทำให้เห็น คุณลักษณะแห่งเนื้อธาตุหรือจิต ที่มีคุณลักษณะที่ ถูกสร้างมา หล่อหลอมมา เพื่อทำหน้าที่ พาทุกดวงจิตพ้นวัฏฏะนั้น คุณลักษณะแห่งธาตุแบบนี้ใครก็เปลี่ยนไม่ได้ แต่การที่จะพาให้ดวงจิตทั้งหลายมีคุณลักษณะแบบนี้ต้องทำยังไง นี่มันมันเป็นอะไรที่สำคัญ สำหรับสัตว์โลก เพราะสัตว์โลกนั่นแหละสร้างวัฏฏะขึ้นมา เพราะทุกดวงจิตนั่นแหละต่างก็พากันสร้างวัฏฏะขึ้นมา เหนี่ยวนำ กันและกัน ผูกมัดกันและกันส่งกระแสไปข้างนอก ยึดถือกันและกันให้ค่ากันและกัน เป็นกระแสเหนี่ยวนำ สร้างวัฏฏะผูกมัดกัน เป็นอนันตจักรวาล สัตว์โลกทั้งนั้นเลยที่สร้างวัฏฏะ แต่สัตว์โลก กลับไม่ต้องการปิดวัฏฏะ การที่จะพาสัตว์โลกทั้งหลายมีอุปนิสัย ที่จะปิดวัฏฏะนั้น จึงต้องสอน อาศัยภาษาเหล่านี้ ที่สัตว์โลกเข้าใจว่านี่คือภาษา มาบอกสัตว์โลกและเตือนสัตว์โลกว่านี่มันไม่ใช่ภาษาและนี่ก็ไม่ใช่สมมุติด้วยไม่ใช่เสียงด้วย พยายามย้ำพยายามเตือน เอาธรรมะมาชี้ แต่ก็บอกสัตว์โลกอยู่เสมอว่าธรรมะก็ไม่ได้มีตัวตนอยู่จริง แต่อย่ายึดว่าไม่มี เพราะความมีก็ไม่มีตัว ความไม่มีก็ไม่มีตัว อย่าสรุปธรรม พระอาจารย์ได้ สอนพวกเรา ให้พวกเราได้เห็นความปราณีตแห่งธรรมขั้นละเอียด เรียกว่ามัชฌิมาปฏิปทาขั้นละเอียดเป็นขั้นลึก แต่สัตว์โลกจะยังได้สักกี่คนเพราะอุปนิสัยแห่งความเห็นแก่ตัว มันมีอยู่ตลอด แม้แต่แจ้งแล้วความเห็นแก่ตัวก็มี คำว่าแจ้งก็แค่เอาตัวเองรอด พระอาจารย์ไม่ค่อยเห็นคุณค่าของการเอาตัวเองรอด ในวันแรกที่จิตดวงนี้มันระเบิดแตกละเอียด พระอาจารย์ ก็ไม่เคยแยแสกับความรู้ที่มันได้เกิดตอนที่มันได้แจ้งด้วย พระอาจารย์ได้แต่เฝ้าถามนี่เหรอแค่นี้เหรอ นี่เหรอ ที่เรียกว่าบริสุทธิ์ แล้วไง มีประโยชน์อะไร พระอาจารย์ไม่เห็นคุณค่าของการรู้แจ้งเลย ไม่เห็นคุณค่าของการอิสระ หลายคนโอ้ฉันอิสระแล้วฉันพ้นแล้วฉันสบายแล้วใช้ชีวิตชิวๆเห็นแก่ตัวชิวๆอยู่สบาย พระอาจารย์ไม่เห็นคุณค่าของการอยู่สบายเลย พระอาจารย์เนี่ย ได้แต่ สลดสังเวชมากกว่า จริงๆนะ พระอาจารย์เห็นการรู้แจ้งเนี่ยเป็นเรื่องที่น่าสลดสังเวชด้วยซ้ำ น่าสลดสังเวชมากด้วย มันเป็นขั้นของ ของเด็กที่เริ่มกินข้าวเป็น เด็กน้อยเพิ่งเริ่มหัดกินข้าวเป็นใหม่ๆแล้วก็บอกว่าฉันสบายแล้วฉันกินข้าวได้แล้ว มันยังอีกไกล ลิบลับจากสิ่งที่พระอาจารย์รู้ เนี่ยความสลดสังเวชที่พระอาจารย์เห็น แล้วพระอาจารย์จะบอกมนุษย์มนุษย์จะเข้าใจไหมเนี่ย มนุษย์จะรับได้ไหม มันรับไม่ได้ด้วยขั้นที่พระอาจารย์จะพูดเนี่ย รับไม่ได้เลยสัตว์โลกอะ เรียกว่าเป็นอาจินไตยเลยแหละ เนี่ยบางอย่างเนี่ยพระอาจารย์พูดไม่ได้นะ จริงๆพูดไม่ได้เลย มันเกินวิสัยที่สัตว์โลกจะรับได้แล้ว จึงจะจึงจำเป็นต้อง ค่อยๆสอนค่อยๆเล่นกับสัตว์โลกไป จะพาเขาไต่ขึ้นสู่ระดับที่สูงกว่านี้ แต่ต้องใช้เวลามาก เพราะสัตว์โลกจะรับได้ไหม จะหยั่งได้ไหม จะได้แค่ไหน ทำได้แค่เพียงเล่นอยู่กับโลก เล่นให้เขามีความสุข เล่นให้เขาได้ค่อยๆมีวิสัยทัศน์ขึ้นมา ในระดับที่พอที่จะ ไต่ระดับไปจนถึงขั้น บอกกันและกันได้แนะนำกันและกันได้การบอกกันและกันแนะนำกันและกัน มันเป็นขั้นของโลก เพื่อจะพ้นจากโลกนะ แต่โดยแก่นแล้วเนี่ย บางคนก็บอกว่า ทำไมต้องไปทำหน้าที่แบบนี้ ก็พ้นแล้วทำไมต้องไปทำ จะไปทำทำไม หยุดทำที่ถ้าพ้นแล้วก็หยุดสิ ความเห็นแก่ตัวมาเยอะมากเลย เมื่อพ้นแล้วจึงหยุด เรียกว่าปัจเจก แจ้งไม่แจ้งทำไมถึงไม่สอน ก็พ้นแล้วไงทำไมต้องสอน เต็มโลกเลยแบบเนี้ย วุ่นวายอยู่แค่นี้แหละ นี่ขนาด บรรลุแล้วก็แจ้งแล้วนะ แล้วก็จมอยู่แค่นี้แหละความรู้มีแค่นี้แหละ แบบนี้เยอะมากเรียกได้ว่า เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ เป็นแบบนี้ เก้าสิบเก้าจุดเก้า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  ด้วย เป็นแบบนี้ มันจะมีสัก ศูนย์จุดศูนย์ศูนย์หนึ่ง ไหมที่พอที่จะก้าวไปอีกขั้นหนึ่ง ซึ่งไม่ใช่ขั้นสุดด้วยนะ ช่างอีกหลายขั้นมาก พระอาจารย์นี่ได้แต่โอ้ ค่อยๆสอนสัตว์โลกไป ค่อยๆมีวิธีทำให้สัตว์โลก ค่อยๆเติบโต เติบโตก้าวขึ้นสู่ภูมิที่มีแต่ให้ ให้วัฏฏะปิดลง ด้วยทุกคนต้องทำเอง จะทำให้สัตว์โลกเป็นอย่างนั้น ซึ่ง ถามว่ามันยากไหม สำหรับพระอาจารย์แล้วมันไม่มีคำว่ายาก มันไม่มีอะไรด้วย มันง่ายๆด้วย แต่สัตว์โลกเนี่ยสิ จะไต่ถึงระดับนี้ได้ไหม พระอาจารย์ยังมองไม่เห็นว่าเขาจะไต่ถึงได้ไงเลยเนี่ย แต่ก็ จะทำให้เขาไต่ถึงให้ได้ อย่างน้อยเป็นพยานสักคนสองคนก็ยังดี <laughs> ขั้นนี้ ต้องให้ค่อยสอน ผู้ที่ปราณีต สังเกตพระอาจารย์ดีๆ ปราณีต อย่าดูที่ภายนอก อย่าดูที่ช่วงเวลาใดเวลาหนึ่ง ดูที่สัจธาตุที่ ดำเนินที่ตั้ง เพื่อเป้าหมายเดียว พาพวกเราทั้งหลายทุกดวงจิต มีอุปนิสัยในการให้ พาทุกดวงจิตพ้นวัฏฏะ ให้เขาได้พ้น ฝึกให้เขาได้ให้ เพื่อพาผู้อื่นพ้น ฝึกให้เขาได้ให้ เพื่อเปลี่ยนจากผู้อื่นเป็นเราทั้งหลาย ไม่ใช่ท่านทั้งหลายแล้ว เราทั้งหลาย คือหมู่เพื่อนร่วมเกิดแก่เจ็บตุย ด้วยกันทั้งหมดทั้งสิ้น เราทั้งหลายสร้างวัฏฏะ เราทั้งหลายต้องปิดวัฏฏะ ต้องมีผู้หนึ่งเป็นผู้นำ แล้วพาทั้งหมดพ้นวัฏฏะ และคนที่สองต้องเป็นผู้นำ พาทั้งหมดพ้นวัฏฏะ คนที่สามต้องเป็นผู้นำ พาทั้งหมดพ้นวัฏฏะ จนมีร้อยคนล้านคนเป็นผู้นำ พาทั้งหมดพ้นวัฏฏะ จนมีโกฏล้านคน โกฏล้านจิต พาทั้งหมดพ้นวัฏฏะ จนมีอนันตะดวงจิต พาทุกดวงจิตพ้นวัฏฏะ จนมีแต่พุทธะ ไม่มีอุปนิสัยแห่งสัตว์โลกเหลือ วัฏฏะจะไม่มีวันเกิดขึ้นได้ เมื่ออุปนิสัยแห่งจิตทั้งหลาย เป็นอุปนิสัยที่พาหมู่เพื่อนพ้นวัฏฏะ ถ้าพวกเราเห็นว่าทั้งหมดคือหมู่เพื่อน พวกเราจะเข้าใจพระพุทธเจ้า แต่ถ้าพวกเรายังเห็นมีเขา มีพวกนั้นพวกนี้ พวกเรายังมีอุปนิสัยแห่งสัตว์โลก สัตว์โลกมักจะเอาตัวเองรอดเห็นแก่ตัว ใครจะยอมเป็นทุกอย่างเพื่อสัตว์โลก พระอาจารย์แหละ จะเป็นอย่างนั้น มันเป็นสิ่งเดียวที่พอที่จะมีคุณค่า นอกนั้นมันไม่มีคุณค่าเลย เป็นเหมือนแผ่นดิน ให้สัตว์โลกเหยียบย่ำ เพื่อให้สัตว์โลกพ้นจากวัฏฏะ มีคุณค่ากว่ามาก เป็นแผ่นดินที่ไม่ได้เป็นอะไร เป็นทุกอย่างให้เขา เพื่อให้เขาพ้นออกจากวัฏฏะ แห่งรูปนามนั้น เหมือนกับความว่างเปล่าอันเป็นเนื้อความว่างเปล่า ที่ยอมให้อากาศทั้งออกซิเจนทั้งคาร์บอน ทั้งมืดและสว่าง ทั้งเย็นทั้งร้อน อาศัยอยู่ โดยไม่ หวังสิ่งใดตอบแทน เนี่ยมีคุณค่า มีคุณค่าแก่สมมุติทั้งหลาย เพื่อสมมุติทั้งหลายจะได้รู้จักสมมุติ เพื่อสมมุติทั้งหลายจะได้ แจ้งในสมมุติและพ้นจากสมมุติ พระอาจารย์อาศัย สภาวะธรรมนี้ มาชี้ให้พวกเราได้รู้จักสภาวะธรรม ได้เข้าใจสภาวะธรรม และก็ รู้แจ้งในสภาวะธรรม แล้วก็พ้นจากสภาวะธรรม เหลือก็แต่ธรรมธาตุ เสียงนี่แหละคือสภาวะธรรม ความรู้นี่แหละคือสภาวะธรรม แม้แต่ที่รู้นี้ แม้แต่เรา ก็ไม่มี ความไม่มีก็ไม่มี พวกเราทั้งหลายจงใช้คำนี้ให้บ่อย เราทั้งหลาย เป็นเพื่อน ร่วมเกิดแก่เจ็บตุยด้วยกันทั้งหมดทั้งสิ้น เราทั้งหลาย เห็น ว่ามีตัว และเห็นแก่ ตัว ทั้งๆที่เราไม่เคยมีตัว เหตุใด เราจึงต้องเห็นแก่ตัว เพราะไม่มีอะไรมันมีตัว และหมู่เพื่อนทั้งหลายก็ไม่มีตัว จงอย่าเห็นแก่ตัว เพราะเราทั้งหลายไม่เคยมีตัว อะไรจะมาเลอค่าเท่ากับการให้ปัญญาอันเลิศ ปัญญาที่เกินวิสัยของผู้ที่เห็นแก่ตัวจะเข้าใจได้ พระอาจารย์สอนและบอกพวกเรามาบ่อยมาก หลายปี หลายคนอยู่กับพระอาจารย์หลายปียังไม่เข้าใจเลย สิ่งที่พระอาจารย์สอนมาเนิ่นนานยังยังไม่ได้เลย แล้วผู้ที่อยู่กับพระอาจารย์มายังไม่ถึงปี เขาจะยังได้แค่ไหน แล้วพวกเราล่ะ คิดว่าเรารู้ยัง เนี่ย กว่าจะมาถึงวันนี้ หลายคนผ่านด่านหลายด่าน วัด ว่าจิตของเรา ไปในทิศทางใดยังคงอาศัยความรู้ของความเป็นมนุษย์ไหม พระอาจารย์เห็น พวกเรายังอาศัยมันทั้งนั้นเลย พระอาจารย์สอน อธิบายชี้ ย้ำแต่ไม่มีใครเห็น บ่อยมากไม่มีใครเห็นเลย ค่อยๆสอนไปตัดโลก พระอาจารย์เคยบอกบ่อยครั้งมากว่าในวันที่จิตดวงนี้มันระเบิดแตกละเอียดความรู้มากมายมหาศาล พระอาจารย์ไม่เห็นคุณค่าของมันเลย แล้วไง บริสุทธิ์แล้วไง แจ้งแล้วไง มีความรู้มากแล้วไง มีฤทธิ์เยอะแล้วไง มีคุณค่าอะไร พระอาจารย์ทิ้งมันหมด พระอาจารย์ศิโรราบให้กับธรรมะ หลังจากที่ได้ทิ้งมันหมด ศิโรราบครับ พระพุทธเจ้าทำไมงดงามได้ขนาดนี้ ได้แต่กราบ แล้วก็เคารพ ในธรรมนั้น นะพวกเรา พวกเราต้องทิ้งแม้กระทั่งธรรมให้หมด แล้วพวกเราจะเจอ ธรรมธาตุ และพวกเราต้องทิ้งธรรมธาตุด้วย แล้วพวกเราถึงจะรู้จักสัจธาตุ สัจจะที่เปลี่ยนไม่ได้ สัจจะที่ ตั้งมา เพื่อพาหมู่เพื่อนพ้นวัฏฏะ ปิดจ็อบ สิ่งเหล่านี้ ไม่สามารถอธิบายได้ มันเต็มมันผ่องใส มันเป็นมหาเหตุมหาปัจจัย มันบริบูรณ์อยู่ตลอด หมู่เพื่อนทั้งหลาย เป็นเนื้อเดียวกันกับเรา ตราบใดที่เนื้อธรรมธาตุแห่งเรา ยังไม่บริบูรณ์ ตราบนั้น วัฏฏะจะยังคงมีอยู่ จงทำให้หมู่เพื่อนของเรา เนื้อธรรมธาตุหนึ่งเดียวกันกับเราทั้งหลาย เป็นหนึ่งเดียวกันซะ วัฏฏะจะจบลง ทั้งหมดเลย มันไม่ใช่เรื่องยากเลยมันไม่ยากอะไรสักหน่อยด้วย แต่สัตว์โลก ผู้ยังมีตัวและเห็นแก่ ความมีตัวนั้น แม้แต่ความรู้แจ้ง ก็นั่นแหละ ก็ตัว ทิ้งความรู้แจ้งนั้นด้วย คำว่าทิ้งไม่ใช่ว่า ทิ้งด้วยภาษา จะต้องแปรสภาพเนื้อธาตุนั้นเป็นเนื้อ องค์ปัญญาที่บริบูรณ์ ที่เต็มเปี่ยมไปด้วยการให้ที่บริบูรณ์ ปัญญาบริบูรณ์สัจจะบริบูรณ์การให้ถึงจะบริบูรณ์ และบริบูรณ์ เช่นนี้ ยังความบริบูรณ์เช่นนี้ไปยังเนื้อ จิตทุกดวงให้บริบูรณ์เช่นนี้เช่นกัน จนหมู่เพื่อนเป็นเนื้อธรรมธาตุอันบริบูรณ์ พวกเราสร้างวัฏฏะ ขึ้นมา พวกเราจง ปิดวัฏฏะ ไม่มีเหตุผลใด ที่เรามา มีเพียงปิดวัฏฏะ พวกเราล่ะ ทำได้ไหม พวกเราทำอะไรกัน พวกเรากำลังทำอะไรกัน เข้าใจไหม มันเป็นหน้าที่เดียว ที่ ผู้ที่สำคัญว่าคำว่าหน้าที่คือภาระ แต่สำหรับเนื้อธรรมธาตุอันเป็นสัจธาตุนี้ ไม่มีการกระทำอะไรเลย เป็นมหาเหตุ เป็นแต่เพียงมหาเหตุ เป็นแต่เพียง ต้น ธาตุทั้งหลายทั้งปวง ที่ตั้งไว้แล้ว และไม่มีวันเปลี่ยนได้ จะไม่มี ดวงจิตดวงใดต้องเวียนว่ายอีก จะเข้าใจไหม ธรรมะนี้ไม่ต้องใช้สมอง ใช้ไม่ได้เลย ใช้ความรู้ก็ไม่ได้ ใช้ความรู้แจ้งก็ไม่ได้ ขั้นนี้ไม่มี ขั้นแห่ง ใช้สมองไม่มี ใช้ปัญญาไม่มีใช้องค์ความรู้ไม่มีใช้ความรู้แจ้งเลย ข้ามขั้นเหล่านี้ให้หมด ให้มันเหลือแต่ สัจจะธาตุอันเป็นแก่นนั้น ที่บริบูรณ์แล้ว